ปัญหาของบ้านเมืองเรา ทุกวันนี้นะครับก็คือคนไข้ที่เป็นโรคปอดจากการสูบบุหรี่เนี่ยเยอะจริงๆมันไม่ใช่แค่โรคปอดหรอกมันจะเป็นอีกหลายโรคตามมาเลยเพราะว่าแค่บุหรี่มวนเดียวเนี่ยทำให้เกิดโรคได้เต็มไปหมดเลยนะครับ สิ่งสำคัญที่ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาไม่ใช่ในวันนี้แต่จะเป็นปัญหาใน ห้าปีสิบปียี่สิบปีข้างหน้าแน่นอนก็คือจำนวนของผู้ป่วยเนี่ยมันจะเยอะขึ้นเนื่องจากว่าผู้ป่วยหน้าใหม่อะครับน้องๆเยาวชนเนี่ย เริ่มสูบบุหรี่กันตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็มีการเริ่มสูบกันอย่างต่อเนื่องคือจะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดไปทำสถิติเนี่ยนะครับตัวเลขมันออกมาชัดเจนแล้วว่ามีผู้สูบบุหรี่หน้าใหม่เยอะขึ้นมากซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ย เขาเพิ่งเริ่มสูบบุหรี่มันยังไม่เป็นผู้ป่วยหรอกแต่ในอีกห้าปีสิบปียี่สิบปีอย่างที่ผมว่าเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเป็นผู้ป่วยแน่นอนซึ่งณวันนั้นเนี่ยจำนวนผู้ป่วยของเราก็จะเยอะขึ้น ค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในการรักษาเขาก็จะเยอะขึ้นภาระของสังคมก็จะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะทำยังไงก็ได้ใช่ไหมครับที่จะป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นในอนาคตมันก็ต้องมีการป้องกันเด็กๆกลุ่มนี้แหละครับผมขอเอาเด็กกลุ่มนี้ก่อนแล้วกันป้องกันเด็กกลุ่มนี้ก่อนว่าไม่อยากให้เขามาสูบบุหรี่หรือถ้าเกิดว่าใครเริ่มสูบบุหรี่แล้วก็อยากจะให้เขาเลิกสูบบุหรี่ได้เร็วๆไม่ให้มันมีการสูบต่อเนื่องต่อไป สิ่งที่มันจะช่วยได้คือหนึ่งการให้ความรู้ใช่ไหมครับ แต่ความรู้อย่างเดียวมันอาจจะไม่เพียงพออาจจะไม่ทันการที่จะทำให้ทำให้เขาเนี่ยรู้ถึงโทษรู้ถึงพิษภัยเขาอาจจะติดยาไปแล้วเออติดการสูบบุหรี่ไปแล้วก็ได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันช่วยได้แน่นอนคือกฎหมายเพราะว่ากฎหมายมีสภาพในการบังคับใช้ก็ต้องบังคับแล้วก็จัดการกรอบไปเลยว่าการสูบบุหรี่จะต้องไม่ง่ายไม่ง่ายไม่สะดวกสบายจะต้องมีอะไรที่ทำให้มันยากขึ้นนิดนึงนะมีการควบคุมไม่ให้ถึงตัวของพวกเขาเนี่ยได้ง่ายขึ้นอันนี้ผมสนับสนุนเต็มที่ครับ